นี่เดือนหน้าผลผลิตออกล่ะ
ครับเดือนหน้านี่นะ อันนี้มันลูกมันแบบเต็งตึง
นี่ผลผลิตเดือนหน้านี่
ครับนี่ลูกผลผลิตเดือนหน้า
ในสวนนี่ พะเยาเนี่ย
ครับมันบอกมันอยู่ไหนนะครับแล้วก็แค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หูกันจะได้ คุณบนมือ <laughs> งามขนาด โอ้โหหมูนี่นะได้ ท่านมาออกก่อนนี่นะได้ราคาดีมากเลยนี่
จิ้มเลยกินได้เลย
ไง
ถ้าเป็นนับ1 2 3ก็เอา
เอาเลย อย่างป้านี่
พัน ของหวยเจ้า
ถ้ามันดีบัดนี้เนี่ยเป็นโรคโควิดเนี่ยครับมัน บ่มีไผมาซื้อมาขายตัวเลยครับ มันขายไหนก็หมดได้ครับมันมีที่ขายครับมีผลกระทบ มากเลยครับ การเป็นอยู่กัน จะได้ครับ ก็ ผมก็ตอบหมดได้ครับเพราะว่ามันบ่มีไผมาซื้อเตี่ยครับตั้งราคาก็ตั้งบ่ได้ เพราะว่าบ่มีไผมาซื้อปกติที่บ่มีโรคโควิดนี่ผมจะขายกิโล25 บาทหัวปีมันจะ30 35ถ้าท้ายมาจะ20 25ลงมาถึง15 บาทครับต่ำสุด ก็ขยับให้รัฐบาลมาช่วย ซื้อ ลิ้นจี่ของเจ้าสวน เพราะว่าบดนี้มันบ่มีปากกาแล้วครับ มันโรคโควิดเข้ามาไผกับหมอไข่มาเชียงมาซื้อมาขายตัวนะครับ
กูขึ้นมาเนอะ ฟังลุง
คุยเนาะใครคุยเนาะ
เยี่ยมหวาน หวาน10 บาท ขายถูกที่สุด
ครับผม สุดยอด
นี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคได้
อยู่ระยอง เอาโป่งมาเอาเขา
จิ้มมาเลยเจ้าจิ้มเลย
ก็ได้นะเป็นยังเดี๋ยวก่อน
แต่ปกติจะใส่กล่องแบบนี้เจ้า
โอ้เน้นแต่เน้นบากวะ
น่ารักนี่ก็
น่ารักที่ โอ้ อ่ะน้องเอา ตัวนี้ไปหื้อโต๊ะใส่ตีนตัวน้องหอมตีนจ้ำกันนะ
ว่าแนะนำนะมีสวนหนักนายมีคนช่วยกันหลายๆอย่างเจ๊กอนะ